ครับสวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับวันนี้เราก็มารีวิวนะครับปลั๊กไฟนะครับก็เราก็จะรีวิวไปหลายรอบมากแล้วนะครับปลั๊กไฟแต่รอบนี้เราจะมารีวิวนะว่าของมัน เพิ่งเข้านะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับก็จะมีปลั๊กไฟนะครับรุ่นที่ถูกที่สุดนะครับของจุ๊บอินเตอร์ก็จะเป็นรุ่น ST8 นะครับตัวนี้999 บาทนะครับเก็บเงินปลายทางครับรุ่นนี้ขายไม่ทันทำไม่ทันจริงๆนะครับแต่วันนี้เพิ่งจะเข้ามานะครับก็จะมารีวิวนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีตั้งแต่ปลั๊กไฟ ST10 นะฮะ ST8 ก่อน ST8 ST10 นะครับหน้าจอแสดง 4 อย่างนะครับแล้วก็มา ST12 นะครับ ST12 ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใช้จอรุ่นเดียวกับ ST10 แล้วนะครับนี่นะครับรุ่นนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วครับหลังจากที่ ลูกค้ารอกันมานานนะครับเราก็กว่าจะเสร็จได้ก็เหนื่อยนะครับเพราะว่าหลายอย่างแล้วก็จะมี pre cross pre แยก sub บลูทูธ USB นะครับตัวนี้แล้วก็ตัวล่างจะเป็น cross 3 ทางนะครับ2 3 4 XL แล้วก็มา EQ นะครับ EQ 231 นะครับ ก็จะมายังไงเดียก็มาจะมารีวิวนะครับ บอกราคาแต่ว่าเสียงวันนี้อาจจะไม่ได้ลองอะไรนะครับเดี๋ยวมีคลิปหนึ่งเดี๋ยวจะลองเสียงให้นะครับสำหรับ cross นะครับ cross EQ แล้วก็ pre แยก sub นะครับส่วนวันนี้ก็ของเข้าแล้วเดี๋ยวจะจัดส่งนะครับตอนนี้ก็กำลังแพ็คอยู่นะครับของก็เข้ามาเป็น100 ตัวแล้วครับล็อตนี้แต่ไม่รู้ว่าจะพอขายปีใหม่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวพามาดูสินค้าที่เข้ามานะครับนี่ครับ ทั้งนั้นนะฮะปลั๊กไฟ นะครับเข้ามา50 50นะครับก็เดี๋ยวต้องส่งแล้วก็ประมาณ10 กว่าแล้วนะครับวันนี้เพราะว่าค้างส่งมาเกือบเดือนนะครับก็ขอประทานอภัยพี่ๆด้วยแล้วกันก็เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับทีละตัวนะครับส่วนตัวนี้นะครับ ST8 นะครับถ้าภาพมันสั่นหรืออะไรก็ต้องขอประทานอภัยนะครับผมรีวิวนะครับ ขาใกล้หายแล้วนะครับขอประทานอภัยพี่ๆนะครับก็เดี๋ยวใกล้ได้เดินก็จะสะดวกกว่านี้นะครับก็นี่ครับร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ST8 นะครับ Storm ST8 นะครับ Storm ก็ Storm Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับ ST8 นะครับตัวนี้999 บาทนะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ082นะครับ540 6540ครับ ก็ ให้ดูด้านหน้าด้านหน้าก็จะมีเบรกเกอร์นะครับ32 แอมป์นะครับ1ตัวนะครับของเราก็เป็นเบรกเกอร์อย่างดีนะครับก็ใช้งานเครื่องเสียงได้เลยนะครับสายก็เบอร์นี่ครับ 2.5 นะครับก็ประมาณนั้นนะฮะก็ ข้างหน้ามี1ปลั๊กให้นะครับแล้วก็มี USB นะครับสามารถชาร์จแบตนะครับโทรศัพท์ชาร์จมือถือชาร์จ iPad ชาร์จอะไรที่มันต้องใช้ USB นะครับก็ชาร์จได้ข้างหน้าส่วนด้านหลังนะฮะนี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นปลั๊กไฟอีก8ตัวนะครับก็คือปลั๊กไฟทุกรุ่นนะฮะก็จะมีด้านหลัง8ตัวทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูทุกรุ่นนะครับก็ นี่ครับปลั๊กไฟด้านหลัง 8 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็เหมาะสำหรับท่านที่ไม่ต้องการต่อสายไฟให้มันยุ่งยากนะครับปลั๊ก3ตาอะไรอย่างเงี้ยครับมันวุ่นวายครับเราเอาอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับหรือว่าทีวีโทรทัศน์ของเรานะครับมาเสียบที่นี่นะครับ ในกรณีที่เรามีโต๊ะนะครับมี cross mix EQ pre power นะครับแล้วเราไปเสียบปลั๊ก3ตาเงี้ยครับมันไม่โอเคเรามาเสียบปลั๊กแบบนี้นะครับแล้วเราก็วางกับ power นะครับมันก็จะสวยนะครับนี่ฮะมันก็จะวางกับ power นะครับหน้ากว้างมันก็จะเข้า rack ได้พอดีนะฮะ ยึด rack ได้หรือว่าจะวางบน power amp ก็พอดี power amp นะครับก็ตัวนี้990 บาทนะครับเอ้ย999 บาทนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับหลังจากกว่าจะผลิตเสร็จนะ <laughs> ผลิตเสร็จครึ่งเดือนเลยนะครับผลิตเสร็จมาก็เกือบ100ตัวนะครับก็ 0825406540 นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับนี่ครับ พิมพ์ไปเลยนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมทางช่องทาง YouTube นะครับทางช่องทาง Facebook หรือช่องทาง Google นะครับขึ้นหมดนะฮะแล้วก็ใครสนใจที่จะมาดูของหน้าร้านก็พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐม2นะเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ0825406540ครับ add ไลน์ก็ได้นะครับหรือโทรเบอร์นี้ก็ได้นะครับราคาเก็บเงินปลายทางให้นะครับสำหรับรุ่นแรกนะครับ STOM Sound System ST8 นะครับเดี๋ยวจะ นี่ครับต่อมาเป็น ST10 นะฮะตัวนี้ เอา 12 ก่อนดีกว่าเราไล่ราคาดีกว่าST12 นะครับตอนนี้ก็จะเป็นจอ อะไรเป็นจอบอก4อย่างแล้วนะครับนี่นะครับ ST12 ก็จะอัพจอมานะครับรุ่นแรกของเราก็จะเป็นจอ บอกโวลต์อย่างเดียวนะครับแต่ตอนนี้บอก AC นี่ครับเป็นโวลต์นะครับ237โวลต์เพราะไฟที่ร้านผมแรงนะครับแล้วก็ AC out นะครับที่ใช้ไปกี่แอมป์นะครับ32แอมป์เพราะว่ามันพ่วงกันนะครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรพ่วงมันจะไม่ขึ้นนะแล้วก็วัตต์ก็ยังไม่ขึ้นนะในกรณีเราเปิดแอมป์นะครับเปิด power นะครับมันจะบอกวัตต์นะฮะ W วัตต์ส่วนตัวนี้เฮิร์ตกระแสนะครับมันจะวิ่งตลอดนะครับ ก็ประมาณนั้นครับกับ AC 12นะครับก็ด้านหน้าก็เป็นเบเกอร์32แอมป์นะครับ AC 12หมายถึงมีปลั๊กทั้งหมด12ตัวนะครับก็คือด้านหลัง8ด้านหน้า3นะครับนี่สำหรับพี่ที่ใช้ทั้งหน้าและหลังเยอะๆนะครับก็เบเกอร์32แอมป์นะครับเดี๋ยวจะพาดูว่า ข้างหลังเป็นยังไงนะ นี่ครับ ด้านหลังก็8ตัวเหมือนกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับด้านหลังแบบนี้นะครับ1รุ่นนี้นะครับ1,990 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับเอ้ย ใช่ไหม อ๋อรุ่นนี้เปลี่ยนจอขอประทานอภัยรุ่นนี้เปลี่ยนจอ รุ่นนี้ 2,200 นะครับเก็บเงินปลายทางครับขอโทษทีเพราะว่าเปลี่ยนจอจากปกติจอมันเป็นโวลต์อย่างเดียวนะครับแต่เราเปลี่ยนจอเป็นดิจิตอลเหมือนตัวนี้นะครับเหมือน ST10 นะครับราคาแพงขึ้นมาอีก200 บาทตัวนี้ 2,000 นะครับ 2,200 บาทนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับขอประทานอภัยพี่ๆด้วยถ้า 1,990 มันเป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นนี้มันทำขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยว ให้แคปหน้าจอนะครับสำหรับ ST12 นะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมก็เบอร์นี้เลยนะครับ 0825406540 ครับ 2,200 เท่านั้นนะครับ ST12 นะครับผมก็แล้วมาดูรุ่นท็อปสุดนะครับ รุ่นท็อปสุดของ STOM นะครับก็จะเป็นนี่ครับ ST10 นะฮะ ST10 ก็คือมีปลั๊ก10 ตัวนะครับด้านหลัง 8 เหมือนกันนะครับด้านหน้า 2 ตัวนะครับมีสวิตช์คุมนะครับ front outlet คุมเฉพาะด้านหน้านะครับส่วน ST12 ไม่มีนะครับเปิดแล้วก็ติดหมดเลยนะครับส่วนอันนี้ก็คือสวิตช์เบรกเกอร์ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 63 แอมป์นะเห็นไหมฮะ เบรกเกอร์ของ ST10 จะใหญ่กว่านะครับเพราะว่าเราจะใช้งานหนักนะครับใช้งานหนักได้เลยนะครับ power หนักๆนะครับ 4,000 วัตต์ 3,000 วัตต์อะไรเนี่ยครับใช้ได้เลยนะครับพร้อมกับเครื่องปรุงได้เลยนะครับก็ตัวนี้ก็แนะนำครับตัวนี้ ใช้งานหนักๆนะครับก็รุ่นนี้ก็จะครบที่สุดนะครับก็คือเบรกเกอร์ 63 แอมป์คุมด้านหลังนะครับ8ตัวแล้วก็ front outlet ตัวนี้สวิตช์ตัวนี้คุม2ตัวหน้าในกรณีเราไม่ใช้ตัวหน้าเราก็ปิดนะครับแต่ตัวนี้ปิดไม่ได้นะครับก็หน้าจอก็เหมือนกันครับนี่ครับหน้าจอดิจิตอลนะครับบอกโวลต์นะครับ236 โวลต์ครับร้านผมไฟอาจจะแรงหน่อยนะครับแต่ถ้าไป บ้านพี่ๆถ้าไฟไม่แรงมันก็จะบอกตามนั้นนะครับแล้วก็ AC นะครับแอมป์นะครับที่จ่ายไปนะฮะ ตอนนี้มันยังไม่ได้ใช้อะไรมันจะไม่ขึ้นแล้วก็วัตต์นะฮะมันก็จะ มันพ่วงกันอยู่ครับปลั๊กไฟมันก็จะขึ้นแค่นี้แต่ถ้าในกรณีเราเปิด power ตุ้มตุ้มตุ้มไฟก็จะวิ่งไปตามวัตต์ที่จ่ายออกไปนะฮะแล้วก็เฮิร์ต นะครับมันก็จะนิ่งมั่งนะครับตอนนี้กระแสพอมีใครใช้มันก็จะประมาณนี้แล้วก็มี USB นะครับ ชาร์จแบตชาร์จอะไรได้อีก2รูตัวนี้ 2,500 นะครับราคายังไม่ขึ้นครับตัวนี้ 2,500 รวมส่งเก็บปลายทางสำหรับท่านที่ต้องการยังไงอะคุมทุกอย่างนะครับคุมทั้งหมดนะฮะ ไว้สำหรับ คุมทุกอย่างคุมทั้งหมดเพื่อจะให้มันทั้ง power ทั้งอะไรหนักๆนะครับก็แนะนำตัวนี้นะครับตัวท็อปสุดของเราก็นี่ครับของก็แพ็คแล้วนะครับหลังจากที่ค้างส่งลูกค้ามานานนะครับก็ตัวนี้ 2,500 นะครับรวมส่งเก็บปลายทางนะครับก็เดี๋ยวเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ082นะครับ540 6540นะครับคลิปนี้ไม่เปิดเพลงนะครับก็ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังของ AC10 ก็ปลั๊กไฟก็จะเปลี่ยนรูปแบบนะครับนี่นะครับ นี่ฮะจะเป็นตัวกลมนะครับตัวนี้ก็จะทนทานนะครับผม ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้จะมีไฟ บอกสถานะด้านหลังด้วยนะครับในกรณีพี่เอาไปใส่แหลกนะครับมันมืดๆนะครับมันต่อไม่ถูกตัวนี้จะมีไฟบอกนะครับก็คือ 2,500 ก็จะได้ครบนะครับครบทุกอย่างนะครับ ได้แบบแรงๆไปใช้กันเลยก็ประมาณนั้นนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับปลั๊กไฟ STOM Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับก็ นี่ครับ มี3รุ่นนะฮะตอนนี้ก็มีรุ่น ST8 นะฮะ ราคา999 บาทจัดโปรโมชั่นนะครับ เอาให้หนักๆไปเลยสำหรับท่านที่งบน้อยและอยากมีปลั๊กไฟใช้นะครับราคารวมส่งเก็บปลายทางนะครับ999 บาทนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ จัดกันไปเลยนะครับเบอร์โทรก็จำกันให้ดีนะเบอร์โทร 0825406540 เดี๋ยวผมจะลงไว้หน้าคลิปอีกนะครับเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ ST12 นะครับ 2,200นะครับเปลี่ยนหน้าจอนะครับก็สวยงามครับตามท้องเรื่องนะครับ 2,200 ใช้ได้ถึง12ปลั๊กสำหรับเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการปลั๊กเยอะๆนะครับรุ่นนี้ตอบโจทย์นะครับ 2,200 แล้วก็ 2,500 ครับได้ท็อปสุดนะครับมี USB เบรกเกอร์ตัวใหญ่นะครับมีสวิตช์แยกมีไฟด้านหลังครับถ้าใครอยากเล่นจบๆนะครับไม่ซื้อบ่อยๆก็ซื้อตัวนี้ตัวเดียวเล่นตามงบนะครับตามราคาส่วนนี่นะครับก็ตอนนี้ก็แพ็คส่งมีอะไรบ้างเนี่ย นี่นะครับเดี๋ยวดู ตัวนี้พี่ประเทืองนะครับจังหวัดแพร่999ตัวนี้อะไร ตัวนี้พี่ทวัฒน์นะครับอุทัยธานี999นะครับนี่จะจริงส่งจริงนะไปแบบนี้นะ อันนี้พี่สุมิตรนะครับอุตรดิตถ์999อันนี้พี่สำราญชลบุรีอันนี้สั่ง2ตัวนะครับก็แพ็คใส่2ตัวไปครับวางนี่เลย อันนี้999ส่วนตัวนี้เป็น ST10 ละ ST10 นี่นะครับ ST10 ตัวนี้ไปพี่วัดศรีสะอาดนะครับจังหวัดเลยนะครับ ตัวนี้ พี่สมภูรชัยภูมิอันนี้ลูกค้าเก่าเรา ครับผม อันนี้999พี่ประยุงกาฬสินธุ์ ครับแล้วก็ พี่ไพโรจน์นนทบุรี แล้วก็พี่สำรวย สระบุรีครับผม999ก็ประมาณนี้นะครับออเดอร์ที่จะต้องจัดส่งนะครับสำหรับปลั๊กไฟนะครับอันนี้เฉพาะที่ค้างส่งยังไม่รวมของใหม่นะครับเดี๋ยวจะต้องแพ็คของใหม่เพิ่มเติมอีกก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับปลั๊กไฟนะครับ ST8 นะครับ999 บาทนะครับ เดือนนี้เดือนอะไร ปลายเดือนตุลาแล้วพฤศจิกาธันวานะครับไม่แน่ใจว่าจะพอถึงปีใหม่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะสต็อกสั่งสต็อกไว้แล้วกันนะครับสำหรับปีใหม่เนี่ยยังไงก็ขายดีแน่นอนสำหรับท่านที่อยากมีปลั๊กไฟสักหนึ่งตัวนะครับเอาไว้ใช้งานเอาไว้เล่นเอาไว้ชุดในเครื่องเสียงก็แนะนำตัวนี้นะครับ999 บาทแต่ท่านที่มีงบเยอะๆนะครับเล่นเครื่องไฟเล่นดนตรีหรือว่าอยากจะบอกมีจอโวลต์ก็ตัวนี้ 2,200 นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็ท็อปสุดนะครับ ST10 นะครับ 2,500 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งอย่างที่ฝากไว้ด้วยครับเพิ่งจะเข้ามานะครับภายใต้แบรนด์ Storm Sound System ก็จะมี pre แยก sub ตัวนี้นะครับบลูทูธ USB นะครับแยก sub นะครับไมค์มี Echo นะครับ pre แยก sub คาราโอเกะนะฮะตัวนี้ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะมี cross sub นะฮะ ด้านหลังก็จะมี cross sub นะครับแล้วก็จะมีช่องต่อนะครับมีทั้ง XLR phone นะครับแล้วก็ RCA นะครับด้านหลังก็จะเป็น sub นะครับสามารถปรับความถี่ sub ทั้งซ้ายและขวาได้นะครับตัวนี้ 2,500 นะครับ 2,500 รวมส่งเก็บปลายทางนะครับสำหรับ pre แยก sub นะครับ ก็เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็น cross 3ทางตอนนี้เราก็ทำเสร็จมาแล้วนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการ cross 3ทางนะครับ2 3 4 XL นะครับ Storm Sound System นะครับนี่ครับก็ โรงงานก็จะตีตามาเป็น Storm แบบนี้แล้วก็ EQ นะครับ231 Storm นะครับก็ cross 3ทางก็ราคาจัดโปรอยู่ 2,200 นะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ Storm Sound System นะครับนี่นะครับ 23 XL นะครับ ก็จะมีแยกเบสกลางแหลมอิสระนะครับ 2 ทางได้ 3 ทางได้นะครับ ตัวนี้ 2,200 นะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็น XLR ทั้งหมดนะฮะ ถ้าเราเล่น 2 ทางนะครับ เราก็มากดตัวนี้ลงนะฮะ เห็นไหมครับ มันจะมีบอกว่าสเตอริโอ3ทางก็คือกดขึ้นให้หมด เฉพาะ 2 ตัวนี้นะฮะ ส่วนใครจะเล่น 2 ทาง away ก็กดลงนะฮะกดลง 1 ปุ่มนะฮะก็จะกลายเป็น 2 ทางครับ2ทางก็คือกลางกับแหลมก็จะมารวมกันอยู่ที่ช่องแหลมนะครับ ก็เล่นง่าย ๆ ประมาณนี้นะครับ ก็ 2,200 นะครับสำหรับ cross 2ทาง Storm Sound System เอ้ย cross 3ทางนะครับ 234 XL นะครับ 2 ทางได้ 3 ทางได้นะครับ 2,200 นะครับ แล้วก็มานี่ครับ EQ 231 นะครับ ตอนนี้ EQ ก็เพิ่งสำเร็จมาเพียงแค่ 1 รุ่นเท่านั้นนะครับ เป็นรุ่น 231 นะครับ สไลด์ชั้นนะครับ สไลด์สั้น 2 ชั้น 2U นะครับ EQ ก็เป็น EQ Storm Sound System ครับ 231 ตัวนี้ราคาจัดโปรไปเพียง 2,000 2,500 นะครับ 2,500 นะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ 2 กล่องนี้นะครับ 2,500 รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็นี่เดี๋ยวจะมีโปรพิเศษนะครับสำหรับท่านที่ซื้อคู่นี้นะครับ ต้องการ cross และ EQ นะครับ Storm Sound System นะครับ จากตัวนี้ราคา 2,200 ตัวนี้ 2,500 นะครับ รวมกันเป็น 4,700 นะฮะ ใครซื้อ 2 ตัวนะครับ จัดโปรไปเหลือ 4,500 นะครับ 4,500 นะครับ ได้ทั้ง 2 อย่างนะครับ แต่ยังไม่รวมสายนะครับ ได้ไปแบบนี้นะครับ 4,500 นะครับ รวมส่งเก็บปลายทางนะครับ 2 ตัวจัดโปรไปครับ 2 ตัวลด 200 นะครับ ก็พี่ก็จะเหมือนว่าซื้อ cross แค่ 2,000 แล้วก็ซื้อตัวนี้แค่ 2,500 นะครับ ในกรณีที่ซื้อยังไงอะไปในกรณีที่ซื้อ 2 ตัวนะครับ เราก็ลดให้แบบนี้นะครับ ครับผม ก็จะเหลือ 4,500 ส่วนใครจะซื้อเซตนี้นะครับ นี่ครับ เซตนี้เมื่อกี้มัน 4,500 แล้วรวมอีก 2,500 ก็จะเป็น 7,000 ใช่ไหมนี่ครับ เอา pre ไปด้วย pre ไปเปิด pre มา EQ EQ ไป cross cross แล้วค่อยแยกไป power นะครับ ถ้าใครซื้อชุดนี้นะครับ จากทั้งหมดเท่าไหร่นะ 2,200 4,700 กับ 2,500 8,000 เท่าไหร่เป็น 7,200 นะสามตัวนี้ 7,200 ถ้าซื้อยกชุดตัวนี้คิดไป 6,900 นะครับ 6,900 ได้ทั้งเซตไปเลยนะครับ แต่ไม่รวมสายนะครับ สายก็ต้องเสียราคาซื้ออีกเซตละ 100 นะฮะก็ใครซื้อยกเซตนะครับ 2,500 2,200 นะครับ แล้วก็ 2,500 ก็จะ 7,200 นะครับ เราคิด 6,900 นะครับ รวมส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ใครเอา 3 อย่างนี้นะฮะ ก็ถ้าเอาราคาเอาแยกก็ราคาตามนั้นนะครับ นี่ครับเบอร์โทรร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับ 0825406540 วันนี้ก็จะเป็นคลิปประมาณนี้แล้วกันนะครับ มารีวิวว่าเรา แบรนด์ Storm Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็จัดจำหน่ายสินค้า by ร้าน Storm นะครับส่วนพี่ๆท่านใดที่ฟังนะครับเป็นร้านนะครับมีหน้าร้านอยากจะเอาเครื่องเสียงไปวาง นะครับอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ลองโทรกันมานะครับสินค้าเรา มีราคาส่งให้นะครับจำนวนนะครับตามจำนวนหรือใครอยากจะซื้อไปลงหน้าร้านไว้นะครับเราก็มีทั้ง power amp นะครับเนี่ยก็ Storm Sound System นะรุ่น ST รุ่น FX นะฮะ แล้วก็เรามีแบรนด์อื่นๆนะครับ Soundbase นะครับเราก็เป็นตัวแทนจำหน่าย Soundbase ก็นี่ครับ ปลั๊กไฟสต็อกเรานะ แล้วก็อยู่ในกล่องนะฮะนี่ครับทั้งนั้นแหละครับ สินค้าเราสต็อกพร้อมส่งนะครับพร้อมจัดจำหน่ายนะครับก็ประมาณนี้นะครับวันนี้นี่ก็คอร์สนะครับเต็มไปหมดอันนี้ฮอนรีวิวไปแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับสินค้านะครับภายใต้แบรนด์ Storm Sound System นะครับวันนี้ก็อาจจะลาไปเพียงเท่านี้นะครับก็ใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับวิธีการสั่งซื้อนะครับยังไม่รู้จักเบอร์โทรก็ลองโทรมาสอบถามกันนะครับกับเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ 0825406540 นะครับรับสายนะครับ8โมงถึง2ทุ่มนะครับผมหลังจากนั้นผมไม่รับนะครับโทรมา6โมงเช้า7โมงเช้าผมไม่รับสายนะครับผมยังไม่ตื่นนะครับต้องขอประทานอภัยพี่ๆด้วยนะครับแล้วก็หลัง2ทุ่มผมอาจจะนอนแล้วนะผมก็ไม่รับสายแล้วนะครับโทรกันในเวลานะครับแต่ถ้าไลน์นะครับ ไลน์มาได้นะครับถ้าผมตื่นตอนไหนผมก็จะเปิดไลน์เล่นนะครับถ้าใครไลน์เนี่ยอาจจะตอบได้ตลอด24แล้ว ไม่ต้องโทรไลน์นะครับผมไม่รับสายไลน์นะครับเพราะว่าพี่ add ไลน์มาแล้วโทรหาผมไม่มีการรับได้ที่ทั้งใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า ไลน์ผมปิดการแจ้งเตือนนะครับในการโทรนะครับเพราะว่าผมไม่รับสายไลน์นะครับก็วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ ST8 เดี๋ยววันนี้จะพร้อมจัดส่งพี่ๆที่ค้างส่งตั้งแต่เดือนกันยานะครับก็ยังไงก็ ลาไปเพียงเท่านี้ครับกับสินค้านะครับแบรนด์ Storm Sound System นะครับมีอะไรเราก็จะมารีวิวนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ กด Subscribe นะครับเรามีสินค้าอะไรนะครับที่จะมา ลงให้พี่ๆดูนะครับพี่กดกระดิ่งนะครับกด Subscribe Channel ร้านจุ๊บอินเตอร์ไว้ดีนะครับโปรโมชั่นดีๆมีอีกเยอะนะครับเดี๋ยวมีเวลาก็จะเอาไอ้นู่นเอาไอ้นี่มารีวิวให้นะครับก็วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวต้องแพ็คของส่งหลายหลายเจ้าโอ้โหอันนึงของซาวเบสก็มีเป็นกองเลยนะครับก็ไม่ได้จำหน่ายเฉพาะ Storm นะครับซาวเบสนะครับ NTS NBE อะไรบางอย่างเราก็มีจำหน่ายนะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ กับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับที่ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับไม่เข้าใจก็โทรมาสอบถามเบอร์ที่ลงไว้ได้เลยนะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวต้องแพ็คของอีกหลายตัวครับวันนี้เป็น10 ตัวนะครับลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ